ในฐานะที่อาตมาภาพพระครูถาวรกาญจนกิจ เจ้าอาวาสวัดท่าเรือ ได้เป็นคณะกรรมการสถานศึกษาของโรงเรียนวัดท่าเรือ ร่วมกับคุณครูนะ ในการรณรงค์เรื่องยาเสพติด การเล่นการพนัน และการดื่มสุราใน <coughs> วัดและโรงเรียน ได้มีการส่งพระสงฆ์เข้าไปอบรมนักเรียนในโรงเรียน ให้ความรู้ <coughs> เกี่ยวกับยาเสพติด และการเล่นการพนัน และการดื่มสุรา เพื่อให้รู้ตระหนักดีในความว่าผลเสียของการเล่นการพนันและดื่มสุรา และยาเสพติดนี้ทำให้เราเกิดโทษอย่างไร และมีผลเสียอย่างไร และคุณครูก็ได้มีการรณรงค์ให้มีการถือป้าย ชักชวนการอดยาเสพติด และเลิกการสูบบุหรี่ และมีการแจกใบปลิว เพื่อให้รู้ตระหนักในว่าในชุมชนที่เราปลอดยาเสพติด ปลอดสุรา และปลอดการพนัน ทำให้พวกเราได้มีความสุขอยู่ในสังคม และมีความสุขในครอบครัว และคุณครูก็ได้ตระหนักตรงนี้ ก็ชมเชยว่าคุณครูได้ให้ความร่วมมือและสนับสนุน และเป็นตัวผลักดันนะในการรณรงค์นี้ ก็ขออานิสงส์ผลบุญที่คุณครูได้ช่วยกันสนับสนุนนี้ให้มีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานในครอบครัวในสังคม แล้วก็ให้นักเรียนของเราเนี่ยได้มีสิ่งที่ดีๆ และตระหนักในสิ่งที่ดี รู้ในสิ่งที่ดี ก็จะเป็นเยาวชนที่ดีสืบต่อไปในภายภาคหน้า และเป็นกำลังของบ้านเมืองของเรา และขออานิสงส์นี้ให้ได้รับในสิ่งดีๆ ให้เกิดขึ้นกับคุณครูและนักเรียนทุกคนที่จบจากโรงเรียนวัดท่าเรือ ให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานในครอบครัว ทุกคนเจริญพร